คนเหล่านี้อัลลอฮฺตะอาลาก็จะยกเกียรติเขาและอะไรก็แล้วแต่ที่เขายังหลงรักหลงชอบที่มันนอกเหนือไปจากอัลลอฮ์มันจะอันตรธานหายไปเพราะมีอัลลอฮ์แล้ว นั่นคืออะห์ลุลกุลูบในละหมาด แต่ถ้าหากว่าเราละหมาดแล้วเรายังเครียดอะไรอยู่ เรายังไม่อยู่ในอะห์ลุลกุลูบ เรายังไม่ได้อยู่ในจำพวกนั้นแต่ก็ต้องละหมาดเพราะละหมาดคือวาญิบ แต่เราจะฝึกฝนต่อไปและขอดุอายาอัลลอฮ์ ได้โปรดประทานให้ฉันได้มีโอกาสสัมผัสความหอมหวานในละหมาดด้วยเถิดอัลลอฮุมมารซุกนาอัลญันนะตัลอาจิละห์อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ฉันได้รับสวรรค์ทางด่วนด้วยเถิดสวรรค์อาจิละห์คือ การมีกุชุในละหมาด ขอให้ฉันได้มีโอกาสได้มีกุชุในละหมาด ถ้าเราไม่มีกุชุในละหมาดพึบพับพึบพับแสดงว่าละหมาดเราเนี่ยมินเมแล้ว จินตนาการเนี่ยเรามาครึ่งชีวิตแล้วแต่ทำไมสมาธิเราไม่ได้อยู่กับอัลลอฮ์เลยเราอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละประเด็นแล้วเรายังเหลืออีกกี่ปีกันแล้วเราจะตายแล้วเนี่ย เรายังไม่มีโอกาสชิมความหอมหวานกับสวรรค์โลกดุนยาเลยแหละสวรรค์โลกดุนยาก็คือละหมาดเนี่ยเรายังไม่ได้ชิมเลย ทีนี้เราจะรอไปถึงเมื่อไหร่แล้วเราจะเริ่มทำเมื่อไหร่แล้วเราจะเริ่มฝึกเมื่อไหร่ ตอนนี้เรารับรู้ว่าเราจะต้องคิดยังไงกับละหมาดต้องศึกษา คนศึกษาเท่านั้นแหละครับถ้าคนไม่เรียนไม่รู้หรอกครับ คนไม่เรียนไม่มีทางขุชัวครับเพราะไม่รู้จะมีวิธีคิดให้ขุชัวยังไง แต่ถ้าเรียนแล้วจะรู้วิธีกุชัวฉะนั้นทุกอิริยาบถคือกระบวนการที่บ่าวจะเข้าสู่อัลลอฮ์ในอิริยาบถที่แตกต่างแต่จุดศูนย์รวมสิ่งที่เป็นแกนหลักคือ นอบน้อมแสดงถึงความต่ำต้อยเข้าสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามุ่งต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา